ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ
15 ตุ๊กตาผีสิงในตำนานที่สยองขวัญที่สุดในโลก คุณอาจคิดว่าเจ้าชัคกี้เป็นแค่ภาพยนตร์นั่นก็ถูก แต่ในชีวิตจริงของเราก็มีตุ๊กตาต้องคำสาปของจริงอยู่ด้วย ถึงมันจะไม่ได้ออกมาเดินถือมีดมาฆ่าคนได้ก็ตาม แต่ความอาถรรพ์ของพวกมันเรียกได้ว่าสุดๆ เลยทีเดียวมาลองดูกันว่าตุ๊กตาต้องสาปที่สยองขวัญที่สุดในโลกจะมีตุ๊กตาอะไรบ้าง 1. แมนดี้ตุ๊กตาที่ชอบเรียกร้องความสนใจ ตุ๊กตาจากเยอรมันที่มีอายุกว่า 100 ปีว่ากันว่าแมนดี้หรือมิแรนดามักชอบส่งเสียงแปลกๆ คล้ายทารกกำลังร้องไห้ในตอนกลางคืนและชอบแง้มหน้าต่างเพื่อให้ลมหนาวจากข้างนอกพัดเข้ามา หลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นเจ้าของของแมนด้าได้เอามันไปบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ควิสเนล แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพบว่ามันชอบเดินไปรอบๆพิพิธภัณฑ์ในเวลากลางคืนและเรียกร้องความสนใจโดยการเปิดก๊อกน้ำและตู้กระจก 2. ปูป้าตุ๊กตาที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ปูป้าอาศัยอยู่กับเจ้าของในซีอาสเตนานถึง 85 ปี โดยเจ้าของของมันเชื่อว่า มันมีความคิดเป็นของตัวเองหลังจากเธอเสียชีวิตเจ้าปูป้าถูกส่งต่อไปให้กับครอบครัวอื่น ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองเมื่อครอบครัวที่รับมันต่อมามักพบว่ามันชอบขยับไปมาได้เอง และบางครั้งตู้กระจกที่เก็บมันไว้มักมีรอยฝ้าและมีลายมือเด็กที่เขียนว่าปูป้าเกลียด และในความพยายามที่จะอัดวิดีโอเจ้าปูป้าในขณะที่เจ้าของพบมันเดินอยู่ในตู้กระจก ปรากฏว่าฟิล์มที่ถ่ายมันกลับเป็นจอขาวและมีคำว่าปูป้าไม่ปรากฏขึ้นบนจอแทน 3. วูดูซอมบี้ตุ๊กตาที่ทำร้ายเจ้าของมันเองหลายครั้ง หญิงสาวคนหนึ่งในเท็กซัสได้ซื้อตุ๊กตาวูดูซอมบี้ตัวนี้จาก eBay แต่ไม่ได้สนใจคำเตือนอย่างจริงจัง เธอเอามันออกจากโลงศพที่เก็บมันแต่กลับโดนตุ๊กตาตัวที่ทำร้ายจนบาดเจ็บหนัก เธอจึงพยายามนำมันใส่กลับไปและพยายามที่จะขายหรือเผามันแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง จนเธอพบว่ามันมานั่งอยู่ในห้องเล่นในเวลากลางคืนทำเสียงแปลกๆและทำร้ายเธอหลายครั้ง จนสุดท้ายเธอจึงเรียกนักบวชมาเพื่อหยุดมันและขังมันเอาไว้ในชั้นใต้ดิน 4. แฮโรนตุ๊กตาผีสิงตัวแรกที่ถูกขายบน eBay วูดูซอมบี้ไม่ใช่ตุ๊กตาผีสิงตัวแรกแต่มันเป็นแฮโรนต่างหากคนขายได้กล่าวไว้ว่า สาเหตุที่ต้องขายมันเพราะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายของเขาเสียชีวิต ตอนแรกเขาไม่เชื่อว่ามันเป็นตุ๊กตาต้องสาปจนกระทั่งแมวของเขาหายไป แฟนสาวก็เริ่มทุกข์ทรมานจากไมเกรนเรื้อรังต่อมาเขาจึงเก็บมันไว้ในโลงศพจำลองในห้องใต้ดิน แต่เขากลับได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของเด็กทารกเล็ดลอดออกมารวมหากคุณสัมผัสมันใกล้ๆ จะได้ยินเสียงการเต้นของชีพจรอีกด้วยล่าสุดมันถูกเปลี่ยนมือไปหลายต่อหลายคนจนไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่ไหนณตอนนี้ 5. เอมิเลียตุ๊กตาผีสิงที่สูญเสียกล่องเสียงไปในสงครามโลกแต่กลับมีสิ่งที่น่ากลัวมาทดแทน ตุ๊กตาชั้นสูงผู้ผ่านมือจากกษัตริย์อัมเบอร์โตกษัตริย์อิตาลีองค์แรกที่ถูกลอบสังหาร ตุ๊กตาถูกส่งต่อมาให้องค์รักของเขาเบลิน่าและต่อมาคือแมรี่ลูกสาวของเขา ในวันหนึ่งขณะที่เอมิเลียแมรี่และเพื่อนของเธอเดินทางโดยรถไฟโดยสารก็ถูกทิ้งระเบิดแมรี่รอดชีวิต แต่เพื่อนของเธอไม่รอดส่วนเอมิเลียแขนขาดและบางส่วนก็เสียหายมากแต่แมรี่ได้ซ่อมแซมมันเอาไว้ โดยเชื่อกันว่าวิญญาณของเพื่อนเธออยู่ในตุ๊กตาเอมิเลียนั่นเอง 6. ตุ๊กตามีอายุราวกับว่ามันเป็นมนุษย์ หากตุ๊กตามีอายุจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยแต่มันก็เป็นไปแล้ว เมื่อเด็กหญิงคนหนึ่งได้ซื้อตุ๊กตานี้มาจากร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งโดยครั้งแรกที่ซื้อมา เนื่องจากมันมีใบหน้าที่น่ารักเหมือนกับเด็กทารกแต่เหมือนกาลเวลาผ่านไป ใบหน้าของตุ๊กตาตัวนี้กลับเปลี่ยนไปเหมือนกับคนมีอายุหน้าตาของมันเริ่มมีริ้วรอยและรอยย่นดวงตาที่เหมือนกับมีชีวิต จนผ่านไป11 ปีตุ๊กตากลับมีใบหน้าราวกับคนแก่ หรือว่าจะมีดวงวิญญาณของใครสักคนสิงสู่อยู่ในตุ๊กตาผีสิงนี้ก็เป็นได้ 7. เลต้าตุ๊กตายิปซีร่ำให้ร้องว่าเลต้ามีเอา เคอรี่วันตันได้พบตุ๊กตาตัวนี้ตอนที่เขาผ่านบ้านผีสิงแห่งหนึ่งในขณะที่กำลังกลับไปร่วมงานแต่งงาน เขาเริ่มสังเกตสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นเวลาที่นำตุ๊กตาตัวนี้ออกไปข้างนอก ก็มักจะมีฝนตกเสมอสุนัขจะเห่ามันตลอดผู้หญิงที่พบมันหลายคนจู่ๆก็จะเป็นลมหรือไม่ก็จะร้องไห้ วอลตันจึงพยายามที่จะกำจัดเจ้าตุ๊กตาต้องสาปตัวนี้แต่ไม่เป็นผล ต่อมาเขาพบว่ามันเป็นตุ๊กตาที่มีอายุกว่า2 ศตวรรษและถูกครอบงำโดยวิญญาณของเด็กที่จมน้ำและแม่ของเด็กที่เป็นชาวยิปซีได้ทำพิธีโดยใช้เส้นผมของเด็กที่เสียชีวิตทำให้ตุ๊กตากรีดร้องออกมาว่าเลต้ามีเอา 8. จูเลียตตุ๊กตาต้องสาปที่นำความตายมาสู่เด็กๆ จูเลียตตุ๊กตาต้องสาปที่เหมือนถูกขีดชะตาไว้ให้อยู่ในครอบครัวแอนจีพวกเขาเชื่อว่า จูเลียตเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายของพวกเขาได้เสียชีวิตลง3 วันหลังคลอดหลังจากนั้น พวกเขามักได้ยินเสียงลูกชายของเธอร้องออกมาจากตุ๊กตาตัวนี้ จนพวกเขาเชื่อว่าตุ๊กตาดังกล่าวมีวิญญาณของลูกชายของพวกเขาสิงอยู่ สุดท้ายพวกเขาก็เลี้ยงดูตุ๊กตาตัวนี้เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน 9. โรเบิร์ตตุ๊กตาที่ขโมยชื่อเจ้าของของมัน โรเบิร์ตยูจีนออตโต้ใช้ชีวิตกับตุ๊กตาที่เขาได้รับมาตั้งแต่เด็กจากพี่เลี้ยงของเขา พวกเขาแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่กันจนโรเบิร์ตถึงกับเรียกแทนตัวเองว่า จีน ส่วนเขาจะเรียกตุ๊กตาตัวนี้ว่าโรเบิร์ตแทนและหลายๆคนมักจะได้ยินเสียงพูดคุยระหว่างเขากับตุ๊กตาอยู่บ่อยๆ จนเมื่อเขาแต่งงานเขาได้เก็บตุ๊กตาเอาไว้ในห้องใต้หลังคาจนหลังเขาตาย ตุ๊กตาตัวนี้ได้ถูกย้ายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์อิสมาเทลโลและคนส่วนมากมักจะพูดว่า ตอนนี้วิญญาณของจีนได้เข้าไปอยู่ในโรเบิร์ตเรียบร้อยแล้ว 10. Annabelle ตุ๊กตาผีสิงที่โด่งดังจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ขอบอกว่า Annabelle ตัวจริงนั้นแตกต่างจากในภาพยนตร์โดยสิ้นเชิง มันถูกเปลี่ยนเจ้าของไปหลายต่อหลายคนจนสุดท้ายตกไปอยู่ในมือของพี่น้องวอร์เรน ผู้ศึกษาในศาสตร์ลึกลับได้เก็บมันไว้ ส่วนก่อนหน้านี้มันได้อยู่กับดอนน่า นักศึกษาพยาบาล และแองจี้เพื่อนร่วมห้องของเธอหลังจากพวกเธอได้ตุ๊กตาต้องสาปตัวนี้มาก็เกิดเรื่องแปลกๆกับพวกเธอขึ้นบ่อยครั้งจากการตรวจสอบประวัติของมันพบว่า Annabelle มีวิญญาณที่ชั่วร้ายของ Annabelle ฮิกกิน เด็กหญิงผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อตอนอายุ7 ขวบ หลังจากที่ Annabelle ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของวอร์เรนดอนน่าได้รับของความแปลกๆกลับมาซึ่งในข้อความนั้นเขียนว่าคิดถึงฉันไหม 11 เมอร์ซี่ผีเด็ก เชอรี่คุณคือเจ้าของตุ๊กตาที่สูงถึง 45 เซนติเมตรตัวนี้ซึ่งคาดว่ามีวิญญาณเด็ก7 ขวบสิงอยู่ ก่อนหน้านี้เธอประมูลตุ๊กตาตัวนี้เนื่องจากไม่เชื่อว่ามีเรื่องสยองขวัญอยู่จริงและเมื่อได้มันมาครอบครอง เธอใช้การถ่ายภาพและอัดวิดีโอเมอร์ซี่ทั้งวันทั้งคืนกลางดึกคืนวันหนึ่งหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จ จู่ๆวิทยุในห้องก็เปิดขึ้นเองและเปลี่ยนคลื่นไปมาเรื่อยๆจากนั้นอีก2 วันเชอรี่ตื่นขึ้นมาและพบว่าตุ๊กตาหล่นจากตู้ แต่ไม่ได้หล่นลงมาในท่านั่งมันกลับหล่นลงมาและยืนอยู่บนขาของมันเอง เชอรี่ตัดสินใจเก็บตุ๊กตานี้ไว้กับตัวเองแม้ว่าจะมีเรื่องแปลกๆก็ตาม 12 เกาะตุ๊กตาผี ถ้ามาเดี่ยวๆยังน่ากลัวไม่พอเราขอยกให้ทั้งเกาะเลย Island of the Doll หรือเรียกในภาษาสเปนว่า La Isla de las Muñecas ที่ประเทศเม็กซิโกเกาะซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานลึกลับ และตุ๊กตาหน้าตาชวนรู้สึกไม่น่าไว้ใจที่แขวนห้อยอยู่ตามต้นไม้ เกาะแห่งนี้มีเรื่องเล่าถึงกันว่าดอนจูเลียสซานตาน่านักพรตผู้ละทิ้งทางโลก และครอบครัวของเขาเดินทางมาอาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้ เขียนบันทึกตำนานแห่งเกาะนี้ว่าได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำตาย เขาพยายามที่จะหาศพเด็กผู้หญิงคนนั้นกลับขึ้นมาทำพิธีแต่หาอย่างไรก็ไม่พบ จนกระทั่งมาถึงช่วงฤดูน้ำแล้งคลองแห่งนั้นก็แห้งสนิทไม่เหลือน้ำดอน จูเลียต จึงกลับไปหาศพของเธออีกครั้งแต่กลับพบเพียงตุ๊กตาน่ากลัวหนึ่งตัวอยู่ที่ก้นบ่อ ดอนจูเลียต จึงนำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่บ้านและนำไปแขวนไว้บนต้นไม้ โดยเขามีความเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นเด็กหญิงที่จมน้ำเสียชีวิตคนเดียวกัน เพราะตั้งแต่เขาพบตุ๊กตาตัวนี้เขามักจะได้ยินเสียงเด็กร้อง หรือไม่ก็เสียงเด็กร้องให้ทั้งเรียกเขาจากในน้ำทั้งร้องเพลงเขากลัวมากจึงเริ่มนำตุ๊กตามาไว้บนเกาะ โดยแขวนมันไว้ตามต้นไม้ทุกต้นและทุกซอกทุกมุมของเกาะเพราะเชื่อว่ามันคงจะทำให้วิญญาณของหนูน้อยไม่เหงาและสงบลง 13 โอคิคุตุ๊กตาผมยาวเองได้ ใครชอบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่ารักผมยาวสลวยคงจะชอบโอคิคุแน่ๆตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่วัดมันเนนหมู่บ้านคุริซาวะอโงจิจังหวัดฮอกไกโดแต่เดิมนั้นเจ้าของตุ๊กตาชื่อว่าโอคิคุ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มากหลังจากเธอล้มป่วยและเสียชีวิตลงในปีไทโชที่ 8 ด้วยวัย3 ขวบเท่านั้น พ่อแม่ของเธอนำตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้กับป้ายวิญญาณเพื่อเป็นเพื่อนเล่น แต่สิ่งที่ประหลาดคือตุ๊กตากลับมีผมยาวออกมาเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีการพิสูจน์อะไรต่อด้วยว่ายาวขึ้นมาได้เพราะอะไร 14 เพกกี้ ตุ๊กตาที่แค่เพียงสบตาก็อาจนำโชคร้ายมาสู่คุณได้ มีเรื่องเล่าว่าผู้คนมากมายที่เผลอไปจ้องตาตุ๊กตาตัวนี้เข้าต่างมีอาการเจ็บป่วยด้วยกันทั้งสิ้น แตกต่างกันไปในแต่ละรายมีทั้งอาการทั่วๆไปเช่นเวียนหัวแน่นหน้าอกปวดหัวจนถึงนอนฝันร้ายโชคร้ายเป็นประจำ นักสืบสวนเรื่องราวเหนือธรรมชาติเจนแฮร์ริสที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ พบว่าอัตราส่วนของคนที่มองตาเพกกี้แล้วเกิดอาการต่างๆนั้นมีถึง 80% เลยทีเดียว 15 หมู่บ้านตุ๊กตา นาโกโระ หมู่บ้านอันแสนจะห่างไกลจากความเจริญนี้มีชื่อว่า นาโกโระ ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาอิยะจังหวัดโทคุชิมเกาะชิโกที่ปัจจุบันแทบจะไม่เหลือประชากรแล้ว คนส่วนมากอพยพออกไปหางานทำตามเมืองใหญ่แถมความสะดวกสบายในเมืองนี้ก็แทบจะเป็นศูนย์ ไม่มีแม้แต่ร้านขายของชำโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างออกไปถึง 90 นาที เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อยๆตายไปอย่างช้าๆเลยก็ว่าได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ